คุณเคยยืนหน้ากระจกมองดูจุดด่างดำบนแก้มแล้วสงสัยว่าจุดด่างดำเหล่านี้มาจากไหน ในประเทศไทยที่แสงแดดส่องจ้าเท่ากับรอยยิ้มของเรา หลายคนเชื่อว่าการหลีกเลี่ยงแสงแดดก็เพียงพอที่จะทำให้ผิวเรียบเนียนและสดใสแล้ว แต่ยังมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ วันนี้เราจะมาสำรวจวิธีรักษาฝ้าอย่างเป็นธรรมชาติ ปลอดภัย และเหมาะกับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างยิ่ง พร้อมหรือยังที่จะทำให้ผิวของคุณเปล่งประกายเหมือนแสงแดดที่ภูเก็ต เริ่มกันเลย
หนึ่ง ฝ้าการเดินทางเพื่อค้นหาเสียงกระซิบของผิว ลองจินตนาการว่าผิวของคุณเป็นทุ่งนาสีเขียวในภาคอีสาน ที่แสงแดดทุกหยดและสายลมทุกสายทิ้งร่องรอยไว้ แต่เมื่อจุดด่างดำปรากฏขึ้นเหมือนหญ้าแห้งที่กระจัดกระจายไปทั่วทุ่ง ผิวหนังก็เริ่มบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป นั่นคือฝ้าจุดด่างดำที่คนไทยหลายคนกังวล ตั้งแต่พ่อค้าแม่ค้าดอกไม้ในตลาดนัดจตุจักรไปจนถึงคนขับรถตุ๊กตุ๊กในกรุงเทพ
แล้วฝ้าคืออะไร เป็นผลมาจากร่างกายผลิตเมลานินมากเกินไป ซึ่งเป็นเม็ดสีตามธรรมชาติที่กำหนดสีผิว และปกป้องเราจากรังสี ยู วี ของดวงอาทิตย์ เมลานินผลิตโดยเซลล์พิเศษที่เรียกว่าเมลาโนไซต์ ซึ่งทำงานเหมือนช่างฝีมือที่พิถีพิถันในชั้นหนังกำพร้าของผิวหนัง เมื่อคุณยังเด็ก ช่างฝีมือเหล่านี้จะทำงานประสานกันอย่างสอดประสานกัน เพื่อสร้างผิวที่เรียบเนียนสม่ำเสมอ แต่หลังจากอายุ สามสิบ ปี หรือเมื่อต้องเผชิญกับพายุด้านสิ่งแวดล้อม เช่น แสงแดดจัดในพัทยา ฝุ่นจากถนนสุขุมวิท หรือความเครียดจากงานยุ่ง เซลล์เมลาโนไซต์อาจทำงานผิดปกติได้ โดยผลิตเมลานินได้ไม่สม่ำเสมอ ส่งผลให้เกิดจุดสีน้ำตาลสีเทา หรือแม้กระทั่งสีดำบนแก้ม หน้าผาก จมูก หรือคอในประเทศไทย ซึ่งมีสภาพอากาศร้อนชื้น และมีแสงแดดแรงตลอดทั้งปี ฝ้าจึงกลายเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญสำหรับคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุมากกว่า สามสิบ ปี แม้ว่าผู้ชายก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น
แต่ฝ้าไม่ใช่ปัญหาด้านความงามเพียงอย่างเดียว เปรียบเสมือนจดหมายที่เขียนด้วยลายมือจากผิวหนังที่บอกว่าร่างกายของคุณต้องการการดูแล ลองคิดดูสิว่า หากคุณกินอาหารทอดจากแผงลอยริมถนนแทนที่จะกินส้มตำที่อุดมด้วยวิตามิน ร่างกายของคุณอาจขาดสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อต่อสู้กับความเสียหายของผิวหนัง หรือหากคุณมักจะหลบอยู่แต่ในที่ร่มและใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดด คุณอาจกำลังทำให้ร่างกายขาดวิตามินดี ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ช่วยควบคุมเมลานินโดยไม่ได้ตั้งใจ ฝ้าสามารถเกิดขึ้นได้จากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน เช่น ในระหว่างตั้งครรภ์ ความเครียดจากการทำงานและครอบครัว หรือมลพิษจากการขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนที่พลุกพล่านในกรุงเทพ
ทำไมเราถึงต้องใส่ใจเรื่องฝ้า เพราะในประเทศไทยที่ให้ความสำคัญกับความงามตามธรรมชาติ ผิวที่ใสและเรียบเนียนไม่เพียงแต่เป็นแหล่งที่มาของความภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นตัวที่จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในกิจกรรมประจำวันของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการเซลฟี่ที่วัดอรุณหรือการเต้นรำในเทศกาลสงกรานต์ นอกจากนี้ฝ้ายังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายกำลังเผชิญกับกระบวนการออกซิเดชัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่อนุมูลอิสระจากแสงแดด มลภาวะ หรือความเครียดเข้าทำลายเซลล์ผิว ทำให้เกิดความเสียหายและแก่ก่อนวัย หากไม่ดูแลอย่างทันท่วงที ฝ้าอาจลุกลามและทำให้คุณเสียทั้งเวลาและเงินจำนวนมากในการแก้ไข ที่สำคัญกว่านั้น การทำความเข้าใจและรับมือกับฝ้าคือวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณฟังร่างกาย รักตัวเอง และปกป้องสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของคุณ นั่นก็คือผิวของคุณ คุณเคยสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเล็กน้อยบนผิวของคุณ เช่น จุดด่างดำที่เกิดขึ้นใหม่หรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น
สอง เคล็ดลับจากธรรมชาติวิตามินดี สารต้านอนุมูลอิสระและพลังของอาหารไทย ตอนนี้มาสำรวจฮีโร่ทั้งสามที่ช่วยให้คุณกลับมามีผิวเปล่งปลั่งอีกครั้ง วิตามินดี สารต้านอนุมูลอิสระและส่วนผสมที่คุ้นเคยในอาหารไทย หลายคนคิดว่าแสงแดดเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของผิวหนัง แต่ความจริงจะทำให้คุณประหลาดใจ แสงแดดเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ร่างกายผลิตวิตามินดี ซึ่งเป็นสารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกและยังเป็นตัวนำที่ประสานการทำงานของเมลาโนไซต์อีกด้วย เมื่อร่างกายขาดวิตามินดี เมลาโนไซต์อาจผลิตเมลานินมากเกินไปจนทำให้เกิดฝ้าได้ ในประเทศไทยซึ่งมีแสงแดดมากมาย หลายคนหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยสิ้นเชิง หรือใช้ครีมกันแดดที่มี เอส พี เอฟ สูงเกินไป จนทำให้ขาดวิตามินดีอย่างรุนแรง การวิจัยแสดงให้เห็นว่าปริมาณที่แนะนำในสมัยก่อน หกร้อย ยูวัน ไม่เพียงพอที่จะปกป้องผิวหนัง ดังนั้นคุณควรได้รับวิตามินดีประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ยูวัน ขึ้นอยู่กับร่างกายและไลฟ์สไตล์ของคุณ
เราจะเสริมวิตามินดีอย่างไรให้ฉลาดและปลอดภัย ขั้นแรกให้เพลิดเพลินกับแสงแดดยามเช้า ซึ่งเป็นของขวัญจากธรรมชาติของไทย เพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีภายใต้แสงแดด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง แปดนาฬิกา ในสวนสาธารณะสีเขียวเย็นตาอย่างลุมพินีในกรุงเทพ หรือหาดจอมเทียนในพัทยา ก็เพียงพอให้ร่างกายผลิตวิตามินดีได้โดยไม่ทำร้ายผิว ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินเล่น รู้สึกถึงแสงแดดอ่อนๆ ลูบไล้ผิว ฟังเสียงใบไม้ไหวและเสียงนกร้อง ไม่จำเป็นต้องทาครีมกันแดดในช่วงเวลานี้ แต่ควรหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้าตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เพื่อปกป้องผิวของคุณ หากคุณอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทอย่างเชียงราย ลองอาบแดดในสวนของคุณ ร่วมกับดื่มชาเขียวไทยเพื่อผ่อนคลาย ประการที่ สอง เสริมวิตามินดีผ่านอาหาร ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ และอร่อยด้วยวิตามินดีอาหารไทย เพิ่มอาหารที่มีวิตามินดีสูงในมื้ออาหารของคุณ เช่น ปลาเผา ซึ่งเป็นอาหารพิเศษที่หาซื้อได้ตามร้านอาหารริมทะเล หรือไข่ออร์แกนิกจากตลาดท้องถิ่นเห็ด โดยเฉพาะเห็ดกระดุม ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อปรุงในหม้อไฟไทย หากคุณกังวลว่าจะได้รับวิตามินดีไม่เพียงพอจากแสงแดดและอาหาร ให้ลองพิจารณาอาหารเสริมวิตามินดี สาม อย่างไรก็ตาม อย่าเสริมวิตามินดีในปริมาณสูงเกิน หนึ่งหมื่น ไอ ยู ต่อวัน โดยไม่ได้ปรึกษาแพทย์ เนื่องจากแต่ละคนมีความต้องการที่แตกต่างกัน เคล็ดลับเล็กน้อยเล็กน้อย ตรวจสอบผิวของคุณหลังจากเสริมวิตามินดีเป็นเวลา สี่ถึงหก สัปดาห์ หากจุดด่างดำเริ่มจางลงและผิวของคุณดูกระจ่างใสขึ้น แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว
นอกจากวิตามินดีแล้ว สารต้านอนุมูลอิสระยังเป็นเกราะที่มีประสิทธิภาพในการต่อต้านการเกิดออกซิเดชัน ซึ่งเป็นศัตรูที่ทำให้เกิดฝ้า ออกซิเดชันเกิดขึ้นเมื่ออนุมูลอิสระจากแสงแดดฝุ่นละออง หรือความเครียดเข้าโจมตีเซลล์ผิว ทำให้การผลิตเมลานินเพิ่มขึ้นและเร่งการแก่ก่อนวัย โชคดีที่อาหารไทยมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย ลองเพิ่มสิ่งต่อไปนี้ในเมนูประจำวันของคุณ มะละกอดิบมีวิตามินซีซึ่งช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ส้มตำรสเผ็ดหนึ่งจานไม่เพียงแต่จะอร่อย แต่ยังเป็นยาสำหรับผิวหนังอีกด้วย มะม่วงหรือน้ำมะละกอ มะม่วงและมะละกอ ซึ่งเป็นผลไม้เขตร้อนที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยนั้น อุดมไปด้วยวิตามินอีและเอ ซึ่งช่วยฟื้นฟูผิว ข้าวกล้องอีสาน ข้าวประเภทนี้มีสังกะสีและซีลีเนียม ซึ่งส่งเสริมสุขภาพผิว และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ อาหารทะเล เช่น กุ้งและปู อาหาร เช่น ต้มยำกุ้งมีสังกะสีและไอโอดีน ซึ่งช่วยให้ผิวแข็งแรงจากภายใน คุณมีอาหารไทยจานโปรดที่ช่วยบำรุงผิวของคุณหรือไม่ แบ่งปันกับเรา
สุดท้าย จัดการกับความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักซึ่งอาจทำให้ฝ้าแย่ลงได้ ในประเทศไทย การทำสมาธิและโยคะเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการผ่อนคลาย โดยเฉพาะในศูนย์ต่างๆ เช่น เชียงใหม่ เพียงแค่ทำสมาธิวันละ สิบ นาที นั่งใต้ต้นไม้หรือริมหน้าต่าง หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนคลายจิตใจ คุณจะรู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้น หากคุณชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ลองเดินเล่นในตลาดน้ำในช่วงสุดสัปดาห์ ชมเรือสีสันสดใส และสูดอากาศบริสุทธิ์ ความเครียดจะลดลง ผิวของคุณจะขอบคุณ คุณด้วยการทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้น
สาม เคล็ดลับการดูแลผิวที่บ้าน มากโยเกิร์ตขมิ้นและวิถีชีวิตแบบไทยวิธีการ ถึงเวลาแล้วที่จะนำความรู้ไปปฏิบัติจริง ด้วยเคล็ดลับการดูแลผิวแบบไทยแท้ๆ ที่เรียบง่าย มีประสิทธิภาพนั่นก็คือมากโยเกิร์ตขมิ้น โยเกิร์ตเป็นส่วนผสมที่คุ้นเคย หาซื้อได้ง่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ต เช่น ท็อปบิ๊กซี หรือตลาดท้องถิ่นในประเทศไทย โยเกิร์ตมีกรดแลคติก ซึ่งเป็นสารขัดผิวที่อ่อนโยน ช่วยลดจุดด่างดำและปรับผิวให้เรียบเนียน โพรไบโอติกในโยเกิร์ตยังช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในผิว ลดการอักเสบ และปรับปรุงสุขภาพโดยรวม เมื่อผสมกับขมิ้น ซึ่งเป็นส่วนผสมดั้งเดิมในวัฒนธรรมไทยที่ขึ้นชื่อในคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ คุณก็จะมีอาวุธที่ทรงพลังในการปรับปรุงฝ้าได้
วิธีทำมากโยเกิร์ตขมิ้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมส่วนผสม นำโยเกิร์ตรสธรรมชาติ สอง ช้อนโต๊ะ โดยควรใช้โยเกิร์ตออร์แกนิกหรือทำเอง ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมในหมู่บ้านชาวไทย เติมผงขมิ้น หนึ่งทับสี่ ช้อนชา ซึ่งขายตามตลาดทั่วไปทั่วไปของไทย ตั้งแต่จตุจักรไปจนถึงตลาดกลางคืนเชียงใหม่ เพื่อให้ผิวดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น ให้เติมน้ำมะนาวสด สองถึงสาม หยด ซึ่งเป็นส่วนผสมที่คุ้นเคยในส้มตำ ผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นตอนที่ สอง ทำความสะอาด ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น เพื่อเปิดรูขุมขน ช่วยให้ผิวดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้น หากคุณมีเวลาให้ใช้ผ้าขนหนูอุ่นๆ คลุมหน้าเป็นเวลา หนึ่ง นาทีเพื่อผ่อนคลาย ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสปาไทย
ขั้นตอนที่สาม ทามาก ใช้มือที่สะอาดหรือแปรงเล็กๆ ทาส่วนผสมลงบนผิว โดยเน้นที่บริเวณที่มีรอยหมองคล้ำ เช่น แก้ม หน้าผาก หรือคาง หลีกเลี่ยงบริเวณดวงตาและริมฝีปาก ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ซึ่งเป็นเวลาที่เพียงพอให้กรดแลคติกทำงาน โดยไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ในระหว่างนี้ให้เปิดเพลงไทยที่ผ่อนคลาย เช่น เพลงลูกทุ่ง หรือหมอลำ เพื่อดื่มด่ำกับบรรยากาศชนบท ขั้นตอนที่สี่ ล้างหน้าและบำรุงผิว ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น จากนั้นตามด้วยน้ำเย็นเพื่อกระชับรูขุมขน ซับให้แห้งด้วยผ้าขนหนูเนื้อนุ่ม โดยไม่ต้องถู หากต้องการให้ใช้มอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบา เช่น ว่านหางจระเข้ ซึ่งเป็นส่วนผสมที่นิยมในประเทศไทย
ความถี่ใช้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับสภาพผิว หากคุณมีผิวแพ้ง่าย ให้ทดลองทาส่วนผสมนี้ที่ข้อมือก่อน เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ทำให้ผิวระคายเคือง ผลลัพธ์ที่คาดหวัง หลังจาก สี่ถึงหก สัปดาห์ จุดด่างดำจะจางลง ผิวจะเรียบเนียนขึ้น และสีผิวสม่ำเสมอขึ้น กรดแลคติกในโยเกิร์ตช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ซึ่งสะสมเมลานิน ในขณะที่ขมิ้นช่วยลดการอักเสบ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ผู้ใช้รายหนึ่ง คุณไมค์จากภูเก็ต ได้แชร์ว่า ฉันใช้มาร์กนี้ทุกสัปดาห์ และกินส้มตำสลัด หลังจากผ่านไป สอง เดือน แก้มของฉันก็สดใสขึ้น เพื่อนๆ ของฉันก็ยังถามหาเคล็ดลับนี้อยู่เรื่อย
เคล็ดลับเพิ่มเติมเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ปกป้องผิวของคุณจากสิ่งแวดล้อม เมื่อออกไปข้างนอกในกรุงเทพ หรือในเมืองใหญ่ให้สวมหมวกปีกกว้าง หรือหน้ากากเพื่อลดการสัมผัสกับฝุ่นและควัน ในพื้นที่ชายฝั่งทะเล เช่น กระบี่ ให้ใช้ผ้าพันคอปิดหน้าเมื่อขึ้นเรือเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดที่แผดเผา รักษาไลฟ์สไตล์ที่มีสุขภาพดี ผสมผสานมาร์กนี้เข้ากับนิสัยที่ดี เช่น นอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงทุกคืน ดื่มน้ำมะพร้าวสดเพื่อให้ร่างกายชุ่มชื้นและฝึกสมาธิ สิบ นาทีทุกวัน ในประเทศไทย คุณสามารถเข้าคลาสโยคะฟรีในสวนสาธารณะ หรือทำสมาธิที่บ่อปลาวัดที่เงียบสงบ เช่น วัดโพธิ์ ตรวจสอบความคืบหน้าของคุณ ถ่ายรูปผิวของคุณทุกๆสองสัปดาห์เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลง หากฝ้าของคุณไม่ดีขึ้นหลังจาก แปด สัปดาห์ ให้ไปพบแพทย์ผิวหนังเพื่อตรวจหาสาเหตุเบื้องต้น เช่น ปัญหาฮอร์โมน เรื่องจริง สมชาย ไกด์นำเที่ยวในเชียงใหม่ ป่วยเป็นฝ้าจากการทำงานกลางแจ้งมาหลายปี เขาจึงลองใช้มาร์กโยเกิร์ตขมิ้นหลังจากนักท่องเที่ยวแนะนำ เมื่อรวมกับการได้รับแสงแดดในตอนเช้าและรับประทานอาหารทะเลจำนวนมาก เขาสังเกตเห็นว่าผิวของเขาดูกระจ่างใสขึ้นหลังจากสามเดือน ผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่อพาแขกไปวัดดอยสุเทพ ผิวที่แข็งแรงทำให้ผมรักงานของตัวเองมากขึ้น เขาเล่าคุณพร้อมที่จะลองใช้มาร์กโยเกิร์ตขมิ้นเพื่อเปลี่ยนผิวของคุณให้กลายเป็นงานศิลปะ หรือยังบอกเราหน่อยว่าคุณเริ่มต้นอย่างไรในความคิดเห็น
การดูแลผิวไม่จำเป็นต้องแพงหรือซับซ้อน ด้วยแสงแดดยามเช้า อาหารไทยที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น ส้มตำหรือปลาเผา และมาร์กโยเกิร์ตขมิ้น คุณสามารถปรับสีผิวและบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งได้ที่บ้าน จำไว้ว่าแสงแดดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพื่อนที่ช่วยให้ร่างกายของคุณผลิตวิตามินดีได้ ตราบใดที่คุณใช้มันอย่างถูกต้อง ผิวที่แข็งแรงไม่เพียงแต่เป็นหนทางในการถ่ายรูปที่ตลาดน้ำหรือลอยกระทงได้อย่างมั่นใจเท่านั้น แต่ยังเป็นหนทางในการรักตัวเองทุกวันอีกด้วย
วันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรบ้าง ลองทำมากโยเกิร์ตหรือเพิ่มอาหารที่มีวิตามินดีสูงในมื้ออาหารของคุณในสัปดาห์นี้ อย่าลืมแบ่งปันผลลัพธ์ของคุณในความคิดเห็น เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์กับเพื่อนๆ และสมัครรับข้อมูลเพื่อค้นพบเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจเพิ่มเติม เราจะร่วมกันสร้างชุมชนที่รักตัวเองและมีสุขภาพดีในประเทศไทย พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า